สวัสดีจ้า แม่น้อยจะไปทิ้งขยะ เขาปิดถนนทางนั้น ต้องย่างอ้อมค่ะ เอาขยะไปทิ้ง แดดดีดี แม่น้อยเขาแต่อาบน้ำแล้วเด้นี่ เด็กน้อยเปิดเทอมแล้วอาทิตย์นี้ แตกส่วนๆอยู่ เนี่ยขยะแห้งขยะเปียก มันต้องไปทิ้งในบ้านหน่อยเนาะ เดี๋ยวเอาไปทิ้งกันพี่น้อง อาบน้ำสระผมมา ฮ้อนฮ้อนฮ้อน เฮ้ย เขาแต่อาบน้ำสระผมแล้วเมื่อกี้เหงื่อแตกอีกแล้ว เขาเปิดเพลงให้เด็กน้อยเต้นพี่น้อง ช่วงเที่ยง ช่วงพักเที่ยง เปิดเพลงให้เด็กน้อยเต้น ให้เบิ่งแวบๆได้อยู่ เห็นบ่ ช่วงเอาเด็กน้อยออกมาถืกแดด ให้เด็กน้อยถืกแดด พู้นเขาขุดเห็นบ่ ซ่อม ได้ย่างอ้อม ช่วงนี้ช่วงสันทนาการ ช่วงเด็กน้อย เอาเด็กน้อยออกมาเล่น ให้รับแสงแดดนะคะ หน้าหนาวเขาก็ให้ออก หน้าร้อนเขาก็ให้ออกเนาะ แต่แม่น้อยมักหม่องหนึ่ง เรื่องโรงเรียนเนี่ย มักตรงที่เขาบ่ต้องมาใส่เครื่องแบบให้วุ่นวาย ใส่ชุดหยังมาก็แล้วแต่มึง ขาสั้นแขนสั้นก็ใส่มา ว่าแต่มึงมาตั้งใจเรียน แบบบ่ต้องมาเสียเงินค่าเครื่องแบบอีกหั้นนะ อันนี้เว้าหมายถึงต่างประเทศเนาะ โอ้ มื้อนี้เขาเอาขยะไป ห้องขยะว่างเลยวันนี้ แน่ๆๆๆ มึงอย่างงับมาเด้อ มื้อนั้นก็งับเข้ามา ข่อยฮ้องตายไวๆ ข่อยแค้นข่อยออกบ่ได้ เรียบร้อย สันทนาการเขา มื้อนี้บ่อยากกินข้าว บ่อยากเฮ็ดกับ บ่คิดอยาก ย่างไปเบิ่งปั๊มก่อนนะ หามีอิหยังกิน เล็กๆน้อยๆ กินนั่น ข้าวกับแจ่วกับผักหลายก็เบื่อเนาะ ย่างไปเบิ่งปั๊มน้ำมันสิได้หยังกินพี่น้อง <laughs> คันสิไปกินพิซซ่าก็ย้านบ่หมด สิไปกินอยู่ร้านอาหารก็ย้านบ่หมด แต่ว่าอยากเปลี่ยนอาหารแหน่จักหน่อย หากขี้คร้านเฮ็ดอยู่บ้านหั้นนะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเนาะ นี่ มีของจัดรายการอยู่ อาหารเล็กๆน้อยๆ กินอะไรล่ะ มันมีดับเบิลคาสซิเลอร์ อันนี้ก็แซ่บ เป็นฮอทดอก แล้วก็จะมีโปเตโต้มูสนะคะ เป็นมันฝรั่งบดเนาะ ก็สิมีอาหารนิดๆหน่อยๆที่เราอยากกิน หรือสิเป็นอันนี้ 45 ได้กาแฟ ได้ขนมพร้อม เดี๋ยวเบิ่งก่อน เข้าไปเบิ่งข้างใน มาแล้ว ว่าสินั่งกินอยู่ปั๊มน้ำมัน แดดโพดแดดเกินพี่น้อง เอาไว้ ก็เลยย่างมาเฮือน ซื้อมาสองอัน จะให้พ่อใหญ่กินอันหนึ่ง เพราะว่ามันขายสองอัน 45 โครนค่ะ แม่น้อยเอาเป็นควินก้า แต่ว่าแม่น้อยสิบ่กินชีส เดี๋ยวขออนุญาตดึงชีสออกก่อน ดึงชีสออก อยู่บ้านก็มีแบบนี้ บ่ต้องซื้อก็ได้ แต่ว่ามันบ่มีขนมปังเนาะ มันบ่มีขนมปังสุขภาพ แล้วก็ย่างไปเบิ่งเพื่ออยากกินหยังนำแหน่ แล้วก็ไปซื้อถ่านนำพี่น้อง ไหนๆ ได้ลงไปทิ้งขยะ ก็เลยแวะซื้อถ่านมาใส่อันแก้วปั่น แก้วปั่นแม่น้อยน่ะ แพงอยู่เด้ถ่านนี่ก็ 52 โครน บ้านเฮาก็ 100 กว่าบาท สี่ก้อนเนาะ เสร็จแล้วเรียบร้อย โอ้ย ฮ้อน ตับสิออกพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวตั้งกล้องก่อน เอาแก้วกาแฟนี่แหละตั้ง ที่ก็เบื่ออาหารเนาะ อยู่เฮือนก็มีขนมปังนะ กินแบบบ่เสียเงิน ขนมปังตัวนี้สิเป็นขนมปังสุขภาพนะ ข้างในก็มืดคือเก่า มันบ่ถือออกหรอกพี่น้อง มันจะหยาบๆ แน่ แต่เฮากินได้ ไฟเบอร์หลายค่ะ เป็นขนมปังธัญพืชนะคะ ยามเบิ่งจะหนาๆ จะหนาๆ แต่ว่าเคี้ยวเข้าไป มันจะกรอบนอกนิ่มในค่ะ แม่น้อยมักขนมปังเพราะมันจะออกเหนียวๆ แบบปังปอนบ้านเฮาน่ะ แม่น้อยละบ่มัก แม่น้อยบ่มักแป้งมัน เหี่ยซ่าย เหี่ยซ่ายไปจังหน่อยหัดกิน ส่ำนี้ก็ถือว่าได้ออกกำลังกายแล้วเด้อพี่น้อง เอ้า ข้อความ DSL เขา เดี๋ยวค่อยเบิ่งว่ามันคืออะไร น่าจะเป็นของที่แม่น้อยสั่งแหละ กกไม้ใบหญ้ากำลังเริ่มเหลืองช้าอยู่เด้พี่น้อง ช้าเติบอยู่ ซุปีส่ำนี้เหลืองแล้ว เริ่มหล่นแล้ว นี่ยังเขียวชอุ่มอยู่ ซุมเขาเจ้าพักเบรก ยังบ่ได้ลงมือเฮ็ดงานก่อสร้าง วิถีชีวิตก็สิเงียบๆ จั่งซี้ล่ะค่ะ เขาเจ้าเฮ็ดงานกลับมา เขาเจ้าก็ขึ้นบ้าน ส่วนมากแต่ละคนก็สิใช้ชีวิตอยู่ในบ้านเนาะ โรงเรียนสวีเดนนี่ส่วนมากก็เลิกบ่าย 2 พวกผู้ใหญ่บ่าย 2 ก็กลับบ้าน เด็กน้อยก็สิมีบ่าย 3 แหน่ พวกพ่อแม่เฮ็ดงาน แล้วก็มีใบแบบว่าฟรีทีด คืออั่น พ่อแม่ยังมารับบ่ได้ เด็กน้อยต้องอยู่นำครูก่อนจั่งซี้นะ ก็สิมีเป็นบางส่วนค่ะ ส่วนเด็กน้อยอนุบาลเนี่ยก็ ลางคนก็มาแต่เช้าอีหลี 6 โมงกว่าแม่น้อยก็เห็นมาส่งแล้ว ช่วงที่แม่น้อยเฮ็ดงานให้กับโรงเรียนเนาะ 6 โมงกว่าลางคนก็มาแล้ว แบบพ่อแม่เข้างานกะเช้าจั่งซี้นะ เด็กน้อยก็ต้องมาโรงเรียนก่อน แต่เขาก็สิต้องมีการแจ้งนะ แจ้งโรงเรียนก่อน มีใบตารางงานของพ่อแม่มายืนยันอีกเด้อค่ะ แล้วก็สิมีแบบเด็กน้อยอนุบาล พ่อแม่เลิกงานค่ำก็สิ เขาก็เอิ้นฟรีทีด คือเด็กน้อยอยู่ต่ออีกจั่งซี้เนาะ ก็ต้องแจ้ง ก็ต้องมีใบตารางงานพ่อแม่ ผู้ใดเฮ็ดงานเลิกค่ำ มารับบ่ทันได้จั่งซี้ สิมารับจักโมง ตามกำหนดเขาก็มีเกณฑ์อยู่ค่ะ แล้วก็คันแม่นเสาร์อาทิตย์ อย่างแม่ปูจั่งซี้เนาะ ยกตัวอย่างแม่ปู ปุ๊บปั๊บ บ่มีคนเบิ่งให้ แล้วปุ๊บปั๊บอายุยังบ่ถึง 12 ขวบ อยู่บ้านเองผู้เดียวบ่ได้ ก็ต้องฝากฟรีทีด แม่ปูก็ต้องมีตารางงานไปให้เขา แจ้งกับทางโรงเรียนนะคะ สมมุติว่าแม่ปูสิเฮ็ดงานเสาร์อาทิตย์วันศุกร์ อีปั๊บก็ต้องไปนอนโรงเรียน ยามมื้อเช้า เขาก็สิดูแลให้ แล้ววันจันทร์ เขาก็มีรถแท็กซี่ส่งไปโรงเรียนให้นะคะ ถ้าลูกเฮากินยาหรืออิหยัง เฮาก็สิต้องแจ้งบอกเขาทุกอย่างทุกอย่างกับคนที่เขาดูแล ซึ่งค่าใช้จ่ายในการดูแลก็บ่หลาย บ่หลาย แต่ว่าจ่ายเท่ากันบ่ บ่ค่ะ ขึ้นอยู่กับรายรับ ขึ้นอยู่กับรายได้ของผู้ปกครองนะคะ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งในสวัสดิการหรือการดูแลประชากรของบ้านเนี่ย อย่างมาโรงเรียนเนี่ยก็ใส่ชุดธรรมดา มาก็ได้ โดยมากอยู่นี่สิบ่เน้นเฮ็ดการบ้านเด็กน้อยเด้ เขาถือว่าเด็กน้อยเรียนอยู่โรงเรียนหลายแล้ว 7-8 ชั่วโมงนี่ถือว่าเต็มที่แล้วสำหรับการเรียนของเด็กน้อย ดังนั้นเมื่อเด็กน้อยกลับไปบ้าน ควรจะได้รับการรีแลกซ์ พักผ่อน พักผ่อนสมอง ได้รับการเล่น การเจริญเติบโตพัฒนาตามวัยนะคะ เอากระดาษทิชชู่เข้ามาพร้อม นั่นคือสิ่งที่บ้านนี้เขาเป็น เขาจะบ่มีการบ้านให้หรอกค่ะ คาปูชิโน่พี่น้องเนี่ย เอาละ แค่นี้ก่อน แม่น้อยนั่งกินกาแฟต่อ หมดก่อน เหลือบ่หลาย ถือว่าลงมาพักผ่อนแล้วก็เดินออกกำลังกายตามหมอสั่งเนาะ หมอว่าบ่จำเป็นต้องมีเสื้อผ้าในการออกกำลังกาย บ่จำเป็นต้องมีรองเท้าในการออกกำลังกาย แค่เธอเดินออกมาเบิ่ง สัมผัสอากาศนิดๆหน่อยๆนี่ก็ถือว่าเธอออกกำลังกาย เธอเฮ็ดให้ร่างกายบ่ให้ร่างกายอยู่กับที่ บ่ให้เกิดความเบื่อหน่าย บ่ให้เฮามีความรู้สึกว่าอะไรซ้ำๆซากๆเดิมๆจั่งซี้นะ นี่ก็คือการพักผ่อน การออกกำลังกายคือกัน หมอคนสุดท้ายที่แม่น้อยไปพบนี่นะ รอบสุดท้ายเนี่ย การออกกำลังกายบ่จำเป็นต้องมีเสื้อผ้าในการออกกำลังกาย บ่จำเป็นต้องมีรองเท้าแล้วไปแล่นมื้อละ 2 โล 3 โลจั่งซี้บ่ต้อง เธอยืนอยู่กับที่สะบัดแขนสะบัดขาก็เท่าออกกำลังกาย หรือเธอเดินลงมาข้างล่าง เดินย่างเล่นย่างหยังนี่คือการออกกำลังกาย คือเป็นการเฮ็ดให้เฮาบ่อยู่ในภาวะ จำ เขาหยังวะ อยู่ในภาวะ ไม่ค่อยลืม จำเจ เออ เดิมๆ เนาะ เอาไว้แค่นี้ก่อนจ้า เดี๋ยวรักจากใจจ้า รักนะ จุ๊บๆ